สวัสดีครับมื้อนี้เฮากะมาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าวันนี้ค่อยมาช้า มาช้ายังดีกว่าไม่มา <laughs> มื้อนี้ก็มาพ้อกันยามแลงพี่น้อง มาพ้อกันยามแลงวันที่ 30 มีนาคม 2567 ก่อนอื่นก็สวัสดีทักทาย FC แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชา ทุกๆท่านเนาะพี่น้อง สวัสดีผู้ที่เขามาให้กำลังใจ ผู้ที่เขามาติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิสู่คู่สู่คนคือเก่า มื้อนี้มาช้าแน่พี่น้อง มาพ้อกันยามมื้อแลง เพราะว่ายามกลางเว็นค่อยไม่มีเวลาอัดคลิป ค่อยยากเวียกยากงานหลายยามกลางเว็น <laughs> ก็เลยมาพ้อหมู่เจ้าตอนแลง มาพ้อยามทุกท่านยามมื้อแลงน่ะนะ เดี๋ยวก็เลยกันจังว่าได้อัดคลิปยามมื้อแลง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่มาบ่ได้ เพราะว่าคิดฮอดหมู่เจ้าคือเก่า ปุ้ย เข้าข้างเจ้าของเลยเนาะ <laughs> จักเพิ่นสิคิดฮอดเจ้าของหรือบ่ <laughs> ก็หลายๆท่านเพิ่นก็สิติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ ติดตามข่าวคิวงานเกี่ยวกับน้องแอ้มชลธิชานะ เราก็เลยต้องมาพูดมาคุยมาแจ้งข่าวให้แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชาฮู้คือเก่าทราบคือเก่าน่ะนะพี่น้อง <laughs> กับข่าวเกี่ยวกับน้องแอ้มชลธิชา หลังจากเพิ่นได้จัดงานคอนเสิร์ต บ่แม่นงานคอนเสิร์ตไปละ งานวันเกิด โอ้ย จะเป็นหลงถีบไว้เนาะ <laughs> เพิ่นจัดงานวันเกิดอยู่เขาใหญ่ พายวัลเล่รีสอร์ท อยู่เขาใหญ่นะพี่น้อง วันที่ 28 ก็ได้บรรยากาศนี่อบอุ่นหลายพี่น้อง พ่อๆแม่ๆ ไปอวยพร ไปให้กำลังใจน้องแอ้มกันเยอะเลย แบบว่าอบอุ่นหลายพี่น้อง บรรยากาศงานวันเกิดน้องแอ้มชลธิชา ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยแบบความสุขชื่นมื่น ม่วนซื่นโฮแซว เอาง่ายๆนะ <laughs> ก็หลังจากที่น้องแอ้มได้จัดงานผ่านพ้นไปแล้ววันที่ 28 เพิ่นก็บ่ได้กลับชนุมานพี่น้อง เพิ่นบ่ได้กลับชนุมาน เพราะว่าเห็นแม่เล็กเพิ่นลงในโพสต์เพิ่นอยู่ว่าเพิ่นบ่ได้กลับชนุมาน เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันหลายเนาะ ค่าน้ำมันเดินทางไปกลับ มันก็หลายพันอยู่ และอีกอย่างหนึ่งก็เมื่อยนะพี่น้อง นั่งรถนี่เมื่อยเด้ ไปกลับ 1,000 กว่าโลเนาะ <laughs> ไปกลับเป็นพันโล ก็เลยน่าจะเมื่อย เมื่อยแข้งเมื่อยขา เมื่อยทุกอย่างแหละพี่น้อง ก็พักผ่อนอาจจะไม่เพียงพอนะ เพิ่นก็เลยไม่กลับ เพิ่นก็เลยมาเช่าห้องอยู่แปดริ้วเลยพี่น้อง เพราะว่าวันนี้น้องแอ้มมีงานคอนเสิร์ตอยู่ที่แปดริ้ว อยู่วัด เดี๋ยวข้อยคิดเบิ่งก่อน วัดสุทธาวาส ตำบลคลองหลวงแพ่งบ่ ตำบลหลวงแพ่งพี่น้อง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้อง หรือว่าแปดริ้ว <laughs> จักแม่นบ่บุ บางคนก็ว่าแปดริ้วกับฉะเชิงเทราคนละจังหวัดกัน <laughs> <laughs> ก็มื้อนี้น้องแอมเพิ่นมีงานคอนเสิร์ตอยู่แปดริ้วเนาะพี่น้องวัดสุทธาวาสนั่นแหละที่เว้าไปเมื่อกี้ กะเวลาขึ้นเวทีเพิ่นในตารางงานเพิ่นก็คือ4 ทุ่มพี่น้อง4 ทุ่มถึง5 ทุ่ม ตามตารางงาน จะมีเลทหรือไม่เลทค่อยก็ไม่รู้แต่ว่าค่อยก็มาเว้าให้หมู่เจ้าฟังตามคิวงานเพิ่นนะ4 ทุ่มพี่น้อง4 ทุ่มเป็นต้นไปคอนเสิร์ตเพิ่นจะเริ่มต้นขึ้น ถ้า อาจจะมีคลาดเคลื่อนนิดหน่อยก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าค่อยก็อ่านตามคิวงานนะ <laughs> ผู้ใดอยู่ใกล้พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้วัดสุทธาวาส แปดริ้วก็อย่าลืมมื้อแลงอย่าลืมไปให้กำลังใจลูกสาวหล้าค่อยหลายๆนี่เด้อ ไปให้กำลังใจไปเบิ่งคอนเสิร์ตพี่น้องไปเที่ยวงานวัดนะ ไปดู ไอ้ห่วมไอ้เป็นหยังก่อนละโอ้ยจะเป็นค่อยหลงทีบหลงแดนอีกแล้ว <laughs> ไปให้กำลังใจลูกสาวหล้าค่อยหลายๆพี่น้องไปฟังเพลงใหม่น้องแอมชลธิชา น้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุย ตอนนี้ยอดวิวก็500,000กว่าแล้วพี่น้อง 530,000กว่าแล้ว ก็ หลายๆคนอาจจะยังบ่ทันได้ฟังสดๆก็ไปฟังในพี่น้องมื้อแลงงานคอนเสิร์ตที่วัดสุทธาวาส เวลาก็ตามที่บอกพี่น้อง4 ทุ่ม ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องข่าวคิวงานน้องแอม ค่อยก็มาคุยสบายๆตามสไตล์แท็กซี่สุวรรณภูมิให้หมู่เจ้าฟัง คือเก่าประมาณนี้ <laughs> สำหรับข่าวคิวงาน ก็ สำหรับผู้ใดชื่นชอบผู้ใดมักข่อยมาเว้าข่าวคิวงานมาแจ้งข่าวคิวงานเกี่ยวกับน้องแอมให้ฟังแบบนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ ให้ในเด้อพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆทุกท่านผู้ที่เข้ามาติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี่นะพี่น้องจังพ้อกันใหม่ จังพ้อกันในหน้างานคืนนี้ค่อยกำลังจะเดินทางไปเหมือนกัน <laughs> สวัสดีครับไปแล้วไปแล้ว